สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะดิฉันว่ามันถึงเวลาที่เราจะมาเล่าข่าวมาคุยมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับข่าว รอบด้านทุกอย่างนอกใน จักรวาลกกอกก็ว่ากันไปมีข่าวนอกจักรวาลกกอกนอกนิดๆนะคะน่าสนใจมากตามไปดูค่ะ คนที่ติดตามดิฉันและก็เก็บรายละเอียดดีๆน่าจะรู้ว่าโพสต์ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นโพสต์ของใครนะคะ คนสำหรับคนที่ จำไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับกกอกคนนี้คือ คนที่ ขาหมูเรียกว่าเมียนะคะคนที่เขาเคยร้องไห้แล้วก็เรียกว่าคุณยูกับผมเราเลิกกันแล้วเนี่ยนะคะคนนี้เป็นเมียขาหมู เขาออกมาโพสต์อะไรเดี๋ยวดิฉันอ่านให้ฟังก่อนแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กันนะคะเขาออกมาโพสต์ว่านะคะเป็น Facebook ของเขาใช้ชื่อว่าคุณชานินิชาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสนิทไปที่หรูหรามาเยอะอุ้ยมีอันจะอวดนะยะ แต่ไม่ชอบขี้อวดเลยไม่ลงรูปนะส่วนหมาสองตัวที่ชอบขี้อวดเขาเรียกว่าสะเอะปากคอไม่เบาเห็นไหมคะปากคอไม่เบาทีเดียวเชียวโอ้โหสุดติ่งสุดติ่งมาก ปลอปีนี้หลอกไปกี่คนแล้วล่ะเทรดทองนะคะด้วยความหวังดีอย่าหลงเชื่อไอ้พวกหลอกให้ลงทุนเทรดทอง มีเครื่องมือเทรดโดยเฉพาะหมาสองผัวเมียลงรูปฉ่ำอวดความรวยอวดความรวยจากเงินคนอื่นเป็นเหยื่อมาแล้วโดนฉ่ำเลย หกแสนสี่หมื่น อุ้ยตัวเลขคุ้นๆไอ้ขาหมูเคยโพสต์ไว้หลายทีไอ้ครอบครัวตัวกออะไรเนี่ยนะคะแล้วก็เคยโพสต์ว่า หกแสนสี่หมื่น ให้ทานหมา ใครอยากรู้ข้อมูลทักมานะจ๊ะเดี๋ยวฉันคงทักไปไม่ได้แต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรลองทักไปนะคะจะได้ไม่เป็นเหยื่อขออภัย ปกติไม่เคยโพสต์ ลบๆหมายถึงว่าไม่เคยโพสต์อะไรที่ไม่ดีแน่นอนค่ะอวดแต่ความสวยงามของตัวเองไปรับรางวัลอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ที่โพสต์เพื่อคนรอบตัวกำลังโดนหลอกอยู่ หมาสองตัวผัวเมียรวยนักปีหน้าก็บินไปอยู่สวิตสักเดือนนะจ๊ะ อวดไงว่าตัวเองไปอยู่สวิตเดือนหนึ่งแต่อย่าลืมนะจ๊ะเธอไปเดือนหนึ่งเธอไม่ได้จ่ายอะไรเลยแล้วเธอไปอาศัยอยู่กับญาติเธอนะคะแล้วก็อย่าลืมบินไปฝรั่งเศสเขตเศษผิดนะคะต้องเป็นสอเสือนะคะอิตาลีเยอรมันด้วยล่ะปะโถไอ้สวิตที่เธออยู่นะมันเป็นพรมแดนที่ติดทุกขอบนะเธอไม่ได้นั่งเครื่องบินไปเธอไปอยู่กับน้าเขยเธอที่เป็น คนสวิตนะ แล้วเธอก็ข้ามดินแดนข้ามไปเที่ยวนิดหนึ่งเท่านั้นเอง อุ้ยอวด เพิ่งเคยไปยุโรปครั้งแรกสิจ้าหนูนะคะ ใช้เงินตัวเองด้วยนะจ๊ะ อย่าไปแบบเออเก็บแต้มแบบนี้ไม่เอานะมันน่าอาย แล้วคุณได้ใช้เงินตัวเองไปหรือเปล่า เอานะสาวอีกคนไป เอาลูกชายไปคนเดียว ผัวไม่เอาไป ลูกสาวไม่เอาไป <laughs> อยู่โรงแรมระบัวเป็นอาทิตย์ โอ้โห ยังไม่ลงโพสต์เลย แน่หรือ แน่หรือ พี่จ๋า ขยายเบ้าตาดูนะจ๊ะ ลง เออลงสักหน่อยให้หมาสองตัวผัวเมียดู ขออภัยตัวแทนและเพื่อนผู้ติดตาม หากใช้คำพูดลบๆและดูไม่ดี แต่บางครั้งพวกโรคจิตขี้ฉาต้องตาต่อ ต้องด่าต่อหน้าสาธารณะบ้าง ว่าสั้น ว่าสั้น ดิฉันแปลกใจนิดเดียวนะ แปลกใจนิดเดียว ถ้าคุณโดนเขาโกงไปตั้งเงินขนาดเนี้ย คุณไม่คิดจะฟ้องร้อง คุณไม่คิดจะไปแจ้งความอะไรเหรอคะ เอามาโพสต์ด่าเฉยๆเหรอคะ แน่ใจเหรือว่าคุณไม่ได้ร่วมกับเขา เหมือนกรณีโกงแชร์ไง กรณีโกงแชร์พอถึงเวลาพอมีคนไปร้องไปแจ้งคุณก็หาว่าก็เล่นแชร์ด้วยกันเหมือนกับก็ต่างคนต่างก็ร่วมกันหลอกคนอื่น อันนี้ที่คุณไม่ไปแจ้งความเพราะอะไร เป็นเพราะคุณไปร่วมมือกับเขาหรือเปล่า แล้วเขาก็โกงคุณอีกทีหนึ่ง คุณเลยไปแจ้งความไม่ได้ หรือเปล่า <laughs> บอกตรงๆนะ สมน้ำหน้ากรรมสนอง เวลาคุณโกงแชร์คนอื่น ผัวคุณเอาทองปลอมไปหลอกกู้เงินคนอื่นเขา คุณไม่ออกมาปากดีอย่างนี้เลย คุณโกงแชร์เข้ามาตั้งเท่าไหร่ บ้านไอ้หลังที่ปิดอยู่นั่นนะก็เงินโกงแชร์มาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ตอนนี้โดนบ้างสมน้ำหน้า ทำไมไม่ไปแจ้งความ โดนไปตั้งหกแสนสี่แปลว่าคุณรวยมากๆมากๆนะ ยังให้ผัวมาขายกระเป๋าปลอมอีกเลย ยังให้ผัวมาทำ YouTube แบบทุเรศทุเรศอีกเลย รวยขนาดนี้ถูกเขาโกงไปหกแสนสี่แค่มาโพสต์ด่าโพสต์ประจาน ทำไมคุณไม่ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายล่ะ หรือว่าคุณใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไม่ได้ เพราะว่าเป็นการทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่านะ นิชาชานิตอบหน่อยได้ไหมจ๊ะ ตอบหน่อยอยากรู้นะคะเพราะบางคืนจะมีเพื่อนดีเพียงเงากรรมมันตามสนองค่ะ อุ้ยอวดอุ้ยโตถึงไปอย่างนี้ ฉันยังนู่นนี่ไม่อวดเลย อืมนี่เขาสนิทกันจริงไปพักโรงแรมระบัวไปพักเนี่ยได้จ่ายเงินหรือเปล่าจ๊ะน้าพาเพื่อนมาจากต่างประเทศตั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม นี่อวดมากโอ้โหแล้วดูดูผัวอยู่โสโครกมากนะจ๊ะ <laughs> สะใจว่ะสมน้ำหน้านะ สมน้ำหน้ากรรมตามสนองจ้า นี่แล้วก็ไอ้ขาหมูก่อนที่จะมาขึ้นเลยยานมานี่อย่างงู้นงี้มึงไปช่วยเมียมึงก่อนนะโดนโกงไปหกแสนสี่นะตรงกันเลยนะมึงสองคนผัวเมียออกมาโพสเนี่ยแม้จะคนละเวลากันไอ้ผัวนี่โพสไปประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าได้แล้วมั้ง เมียนี่เหมือนกับโดนจิกโดนอะไรจริงๆแล้วดิฉันมั่นใจมากว่าเขาเป็นการลงทุนร่วมกันแล้วก็คือชวนลงทุนร่วมกันเพื่อที่จะไปหลอกคนอื่นนะแล้วตัวเองก็โดนหลอกอีกทีหนึ่งเนี่ยสมน้ำหน้าค่ะแต่ทีนี้ไอ้ผัวก็อุ้ยมันนี่ยานนะก่อนที่จะมาอุ้ยขึ้นเนี่ยนะตอนแม่มึงตายกูไม่เห็นมึงขึ้นเลยเออ แล้วตาแก่ตายายสองคนนี้มึงก็เคยด่าเขามาก่อนมาขึ้นอะไรตอนนี้นู้นไปช่วยเมียมึงน่ะด่าคนที่โกงพวกมึงก่อนแม่ ปากเก่งอิบอายเมียโดนโกงไปหกแสนสี่มึงรู้ยัง เนี่ยค่ะเป็นภาพที่ทำให้ดิฉันอยากพูดถึงเรื่องเอ่อการเยี่ยมญาติใกล้ชิด ไปเปรียบเทียบกับการพูดไม่เป็นของอีเถิก คุณเห็นความสุขเห็นอะไรอย่างนี้ไหมคะภาษาลงเนี่ยมันความเป็นพ่อแม่ลูกพวกเนี้ยเขามันต้องมีผูกพันกันอยู่คุณทำใจไม่ได้ แต่ลูกคุณอาจจะอยากไปก็ได้พ่อแม่เขาอาจจะอยากไปก็ได้และถ้ามัน ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นคุณควรจะพูดความจริงมากกว่า เพราะฉะนั้นอีเถิกทุกวันนี้เนี่ยนะคะ การพูดไปทำท่าหล่อก็อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง หัดพูดความจริงบ้าง แล้วดูแคปชั่นหลอกนะคะ เขาบอกชัดเจนแต่ในแคปชั่นคนคิดว่าอีเถิกเนี่ยได้จองคิวจะไปเยี่ยมผัวแล้วล่ะเอาลูกผัวมาลาขนาดนั้นทุกวันนี้ทำทุกอย่างเพื่อลุงทำทุกอย่างเพื่อลุงแต่ยังไม่ประกันตัวเลย จะไปลงทะเบียนเยี่ยมใกล้ชิดก็ไม่ทำไม่เอาไม่อยากไปทนทำใจไม่ได้ อันนี้แหละทำเพื่อผัวใช่เหรอ ไอ้พวยมันติดคุกไปแล้วก็จริงแต่ยังต้องทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อคนในนาดงดอกคนนั้นเอาภาพมาใช้คนนี้เอาภาพมาใช้อยากขายน้ำปลาร้าก็เอารูปไอ้พวยลงมาอยากนู่นอยากนี่ทุกอย่างทำเพื่อลุงเดี๋ยวเราจะต้องหาเงินไปประกันตัวลุงตรงนั้นเงินได้ไปกี่รอบแล้วยังไม่ประกันตัวเลย และไม่ยอมบอกตรงๆด้วยว่าไม่มีแนวคิดว่าจะไปประกันตัวปล่อยให้อยู่ในนั้น รอยื่นฎีกานี่ฎีกาไอ้ใหม่ชาละวันเอามาแล้วนะทั้งโจทย์โจทย์ร่วมเขายื่นไปเรียบร้อยหมดแล้วจำเลยว่าไงจ๊ะจำเลยอะเมื่อไหร่จะพร้อมแล้วจำเลยนะแพงก็แพงกว่าเขาเมื่อไหร่จะพร้อมจะได้บอกคึกมากได้หลักฐานจากไอ้ไหลแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ไหลบอกหลักฐานอันนี้เด็ดยื่นไปเนี่ยไอ้พวยเนี่ยยกฟ้องเลย มีหลักฐานเด็ดจากไอ้ไหลแล้วเอาหน่อยจีเอาหน่อยจี สาวิตรีไม่ออกมาไลฟ์ไม่เคลื่อนไหวโอ้โหไอ้พวกขาดสารแจ๊ะเนี่ย ดิ้นกันใหญ่นะคะถึงกับให้เอ่ออีแม่แก่ๆอีแอนแดนไกลหำหรือใครก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเป็นแม่ทำมาเป็นส่งไลน์อุ้ยมีไลน์ลับมาสงสัยว่าจะเป็นเมียของไก่ชนโอ้เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันอ่านเท่าที่พอจะเห็นให้ฟังนะคะเขาว่าไว้อย่างนี้ แป๊บหนึ่ง ไอ้เป็ดปูนปั้นมันก็ไม่ธรรมดาหรอกค่ะแน่ ดีกรีมันจบปริญญาหน้าที่การงานก็ผ่านมาดีๆแต่ยังเอาดีไม่ได้ต้องมาขายปูนปั้น <laughs> ไก่ชน <laughs> คิดเอาเถอะว่า มันก็แสบพอตัวแหละ ร้อยแปดมงกุฎเชียวแหละแม่ไม่เคยเชื่อหรอกว่ามันจะโอนให้อีหน้าด้านเป็นแสนแสน อีนั่นอีนี่ก็สารพัดจะว่ากันไปเนาะว่าสั้น ก็จริงๆแล้วก็คือน่าจะเป็นอีแก่น้ำแตกสักตัวหนึ่งอะนะคะที่เป็นสาวกอยู่ในทีมของไอขาหมู แค่ไลน์มาเพื่อที่จะด่าคืออีพวกนี้ไม่กล้าด่าข้างหน้านะคะแน่จริงมึงมาด่าข้างหน้าอีแก่นะเข้ามาช่องกูมาด่าอย่างนี้เดี๋ยวกูจัดให้อีชิบหายไวแต่จักอีชาติชั่วอีสารเลวอีโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอนเอ้ากูก็ไปด่ามันทำไมวะเนี่ยนะ อย่าไปไลน์กับ ไอ้ขาหมูมามา ไลน์กูนี่มาเข้ามาในช่องกูนี่กูมีตั้งลงตั้งหลายคลิปด่าไอ้ขาหมูด่าพวกมึงนะนะ เข้ามาเม้นหน่อย กู ต้องเม้นแบบนี้นะอย่ามาเน้นเป็นอะไรแบบนี้แบบนั้นไม่เอาเม้นแบบนี้เดี๋ยวกูจะจัดให้เดี๋ยวกูแขวนให้กูอยากรู้นะไอ้แก่น้ำแตกเก่งนักรู้ดีนักไอ้สันสันดาน แม่ไม่เชื่อมึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะก็เรื่องของมึง ดุงเรียกจิกเรียกก็สิอีชิบหายอีพ่อแม่ไม่สั่งสอน อีหน้าด้านมึงนั่นแหละหน้าด้านไอ้ขาหมูนั่นแหละหน้าด้านพวกมึงนั่นแหละหน้าด้านหาแดกอยู่กับชีวิตเขาไอชิบหาย แน่จริงมาหน้าช่องกูเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัตว์ เขาจะให้หรือไม่ให้ หนักหัวพ่อมึงหรือไงฮึหนักติ่งแตดมึงหรืออีแก่อีสันดานหมาอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครกูจิกถึงที่เลยถ้าเป็นอีแอนแดนไกหำเดี๋ยวกูด่าเช็ดอีชิบหายเอ้ย